ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวลบเขียนให้ค่ะ ถ่ายทั้งแผ่นกระดานเลยจะดีค่ะหรือว่าครึ่งทีละครึ่งก็ได้ เอาไปไว้อ่านหรือไว้ดูเผื่อเรา รถติดนั่งรถติด
ท่องในรถเลย
งัดขึ้นมาดู ใช่ค่ะ รถติดก็เอามาท่องเลย
เดี๋ยวป้าต้อยขับซาเล้งก็ท่องไปด้วย
แล้วป้าต้อยได้หมดแล้วสิแหมซุ่มนะเนี่ยซุ่มเงียบ
เดี๋ยวต้องไปให้ลูกสอน
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยต้องท่องให้คุณลุงฟังนะ
เมื่อเช้าคุณลุงบอกว่าวันอะไรต้อยบอกว่าวันพุธค่ะแล้วต้อยปวดหัวไหมเนี่ย
ถามเจ๊ต้อย ต้อยแล้วต้อยปวดหัวป่ะ วันนี้ต้อยจะมาหรือเปล่า
ถามล่วงหน้าเลยเหรอ
ต้อยปวดหัว ถามล่วงหน้า
เขาไม่ปวดกระตุ้นให้เขาปวด เดี๋ยวหัวข้อที่สามเอา ดวงนี้นะคะดวงที่สาม โส มนัส โสมนัสสะ
สหคตัง
สหคตัง ทิฏฐิ ทิฏฐิอะไรคะคุณลุงคะ
สัมยุต
ฝั่งนี้
ทิฏฐิ ทิฏฐิคตัง
ทิฏฐิ คตะ
วิปยุต
วิปนะวิปก็วิปเลยนะวิปครีมมาวิป วิปปะ ยุต ตัง อะก่อนนะ อะสังขาริกังทีนี้เอาเป็นตีคู่เลยอะ อะสัง ขา ริกังและสะ สัง ขา ริกัง โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาวิปยุตตังอสังขาริกัง โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตาวิปยุตตังสสังขาริกังอย่างนี้ก็ได้อะจะได้เห็นชัด ทีนี้การแปลใช่ไหมคะ การแปลต้องพอลงกังเสร็จปั๊บแปลตรงนี้ก่อนเลย จิตที่เกิดขึ้นโดยนี่นะ จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนใช่ไหมคะ เขียนทีเดียวเลยมันจะได้ จิต ที่เกิด ขึ้นโดย ไม่มีการชักชวน นี่อันแรกไม่มีการชักชวน อสังนะถ้าเป็นสสังนี่คือ มีการชักชวน อันนี้แปลอันที่หนึ่งถูกไหมฮะอันนี้แปลอันที่หนึ่งใช่ไหม จิตที่เกิดขึ้นโดย ไม่มีการชักชวนนี่แปลอันที่หนึ่งนะ พร้อมด้วยความดีใจก็คือแปลอันที่สองอยู่นี่นะ พร้อม ด้วย ความ ดีใจ ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดแปลอันนี้ ไม่ ประกอบ ด้วยความเห็นผิด ไปอย่างนี้เลย ข้อ3กับข้อ4เลยนะเนี่ยบาลีชุดเนี้ย ข้อ3กับข้อ4เลยค่ะ สองข้อไปเลย เพราะเป็นอสังกับสสังถูกไหมคะเพราะเป็นอสังกับสสัง ไปต้อยมาลบทางนี้ค่ะตั้งใจ แค่ฝั่งนี้ อ้าวคุณจันทนาดีไหม ไหวไหมหรือว่าคุณครูนวพรก่อนไอ้ยะ นะ ไอ้ยะชอบออกมาเลย
ชอบนะ ชอบเอานะ
<laughs> เอาบาลี ข้อ3ข้อ4เอาข้อ3ก่อนนะ ตัวนี้อย่าเพิ่งพูดนะคะข้อ3ก็คือต้องเป็นอสังขาริกังนะไอ้นี้อย่าเพิ่งพูดนะคะ บาลีสัก3เที่ยวแล้วก็แปล เนาะพร้อมอ่ะ
1 2 3
โสมนัสสะสหคาตังทิฏฐิคาตะปยุตตังอสังขาริกังโสมนัสสะสหคาตังทิฏฐิคาตะวิปยุตตังอสังขาริกังโสมนัสสะสหคาตังทิฏฐิคาตะวิปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดโสมนัสสะสหคาตังทิฏฐิคาตาวิปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดอีกรอบนึงค่ะบาลีแปล โสมนัสสะสหคาตังทิฏฐิคาตะ
วิปยุตตัง สังขาริกัง
จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดทีนี้ข้อ 4